สักท่อนหนึ่ง
นอกจากเสียงของทุกคนแล้วนะคะพวงมาลัยก็ได้นะคะ
สักท่อนหนึ่ง พวงมาลัยต้องเหน็บแบงค์ด้วยนะฮะจะยิ่งดังขึ้นเลยนะฮะ
เอาสักนิดนึงนะคะสักนิดนึง
สักนิดหนึ่งพี่ฝนครับ
ขออนุญาตยืนดีกว่านะคะ
ครับเชิญเลยครับ
เพราะว่าเส้นเสียงมันจะได้มา
วอร์มก่อนไหมครับพี่
วอร์ม เอาท่อนแรกเลยนะคะ
ครับผม
ได้อยู่ใกล้เธอเหมือนหัวใจฉันได้กลับบ้านโดดเดี่ยวเหน็บหนาวเนิ่นนานก็อุ่นจังเมื่อฉันมีเธอ เมื่อสบตากันรักที่เก็บไว้ก็ถูกค้นเจอ เมื่อกุมมือเธอชีวิตเปราะบางก็พลันเข้มแข็ง
เพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
ชมกัน
หวานไปไหมคะ
มันทำให้ผมใจอ่อน
โอ้
โอ้ฟังแล้วบอกว่ารู้สึกแบบรู้สึกได้เลยนะว่าเหมือนหัวใจได้กลับบ้านจริงๆนะเดี๋ยวยังไม่ใช่แค่พี่ฝนเดียวนะฮะเดี๋ยวส่วนผสมอื่นเนี่ยทั้งพี่ก๊อฟพี่ไม้นะฮะจะทำให้ทุกคนได้อยากกลับไปกอดคนที่รักที่บ้านแน่นอนนะกับอัลบั้มนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาถึงช่วงท้ายกันบ้างนะครับพี่เดี๋ยวเก่งรบกวน